ไม่มีเวลาอีกแล้ว พระโอวาทพระพุทธจี้กง 用真诚的心来修办道，这人生修办三不离，得于无上清净地，就在己心田，生发灵妙慧，开悟觉悟宇宙万有。ใช้ความจริงใจอย่างแท้จริง มาบำเพ็ญและดำเนินงานธรรม การบำเพ็ญและดำเนินงานธรรมในชีวิตนี้มีสามไม่ห่าง เมื่อนั้นจึงจักได้ประสบพบพุทธเกษตร อันบริสุทธิ์สงบสูงสุด ซึ่งดำรงอยู่ ณ ผืนนาแห่งใจตนนี่เอง อันจะบังเกิดทิพยปัญญาญาณอันลึกล้ำวิเศษ เบิกโพธิญาณให้ตื่นรู้ หยั่งแจ้งในสรรพธรรมแห่งจักรวาล 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间再给你们自己的生命去过毫无意义、毫无目标的生活了。กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้ชีวิตของพวกเจ้าไปใช้ชีวิตอย่างปราศจากความหมาย ปราศจากเป้าหมาย 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让徒儿们起是非、分别对待之心了。这一点真灵，已没有时间让你们拿着开玩笑了。กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้ศิษย์ทั้งหลายก่อเกิดจิตใจที่แบ่งแยก ผิดถูก และปฏิบัติต่อกันอย่างแตกต่าง ดวงจิตญาณอันแท้จริงนี้ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้านำมาล้อเล่น 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让你们再执着你呀，我啊，或者再埋怨抱怨了。
กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวยึดมั่น ในเธอในฉัน หรือมัวพร่ำบ่นกล่าวโทษอีกต่อไปแล้ว 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让你们再感觉到痛苦或忧伤或灰心而看轻自己，也没有时间让你们内心再潜藏在黑暗的角落了。กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวรู้สึกเจ็บปวด หรือโศกเศร้า หรือท้อแท้ใจจนดูแคลนตนเอง และไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้จิตใจของพวกเจ้าแอบซ่อนอยู่ในมุมมืดอีกต่อไป 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间给你们嘻嘻哈哈，后再迷恋玩了。กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้าหัวเราะสนุกสนานไปวันๆ หรือมัวหลงใหลในความสนุกสนานเพลิดเพลิน 眼前的享受是真实的快乐吗？不要再想这痛苦的事儿，为何一直不断的在发生？ความสุขสบายที่อยู่เบื้องหน้า คือความเบิกบานที่แท้จริงหรือ อย่ามัวแต่คิดถึงเรื่องราวอันเจ็บปวดนี้อีกเลย ว่าเหตุใดจึงเกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าอย่างไม่หยุดหย่อน 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让你们再做白日梦，想着怎样才能富贵，后让你们常在比较谁尊谁卑，谁高谁低，互相争抢不休了。
กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้ว ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวฝันกลางวัน คิดว่าจะทำอย่างไรจึงจะมั่งมีศรีสุข หรือให้พวกเจ้ามัวแต่เปรียบเทียบว่าใครสูงส่ง ใครต่ำต้อย ใครสูง ใครต่ำ แก่งแย่งชิงดีกันไม่หยุดหย่อน 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让你们再说改天啦，等一下啦，后等有空再说，后等心情好再说。กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวแต่พูดว่า ไว้พรุ่งนี้เถอะ รอเดี๋ยวก่อนเถอะ หรือรอให้ว่างก่อนค่อยว่ากัน หรือรอให้อารมณ์ดีก่อนค่อยว่ากัน 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让你们再用以前的想法，固执己见，不愿改变，还在原地转，都不愿进步与提升。กาลเวลาฟ้ายิ่งคับขันมากแล้ว ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวใช้ความคิดแบบเดิมๆ ยึดมั่นในทิฏฐิของตนไม่ยอมเปลี่ยนแปลง ยังคงวนเวียนอยู่ที่เดิม ไม่ยอมที่จะก้าวหน้าและยกระดับ 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让你们再恳求眼前退让，不断的求宽限，再宽限了。กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวแต่อ้อนวอนให้เจ้ากรรมนายเวรผ่อนปรน ร้องขอการผัดผ่อนแล้ว ผัดผ่อนอีกต่อไป 天时已经很紧急了，你们明白吗？已经没有时间让你们再停下脚步，或去回想过去的考验，已经没有时间给你们。面对阻碍时，再恐惧害怕了。
กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วจริงๆ พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวหยุดฝีเท้า หรือไปหวนคิดถึงการทดสอบในอดีต ไม่มีเวลาให้พวกเจ้าอีกแล้ว ที่จะมัวหวาดกลัวพรั่นพรึง ในยามเผชิญหน้ากับอุปสรรคขวากหนาม 天时紧急啊，徒儿们，你们明白吗？已经没有时间让你们再拒绝承担上天所赋予你的天职和使命了。กาลเวลาฟ้าคับขันมากแล้วนะ ศิษย์ทั้งหลายเอ๋ย พวกเจ้าเข้าใจหรือไม่ ไม่มีเวลาอีกแล้ว ที่จะให้พวกเจ้ามัวปฏิเสธที่จะแบกรับ ซึ่งหน้าที่ฟ้าและภารกิจที่ฟ้าเบื้องบนได้ประทานแก่เจ้าอีกต่อไปแล้ว 爱徒啊，我们更要加倍修己，更要快马加鞭的修办啊！我们更要坚定志向，要更加的真诚修办。ศิษย์รักเอ๋ย พวกเรายิ่งต้องบำเพ็ญตนให้ทวีคูณ ยิ่งต้องเร่งฝีเท้าบำเพ็ญและดำเนินงานธรรม ดุจอาชาไนยควบตะบึง พวกเรายิ่งต้องยึดมั่นในปณิธานให้แน่วแน่ ต้องบำเพ็ญและดำเนินงานธรรมด้วยความสัตย์จริงให้มากยิ่งขึ้น 我们更要懂得牺牲奉献自己，更要坚定所走的每步道程，在修道办道路程中，更要站得稳。พวกเรายิ่งต้องเข้าใจการเสียสละอุทิศตน ยิ่งต้องมั่นคงในทุกย่างก้าวบนหนทางธรรมที่ดำเนินไป ในระหว่างเส้นทางแห่งการบำเพ็ญและการดำเนินงานธรรม ยิ่งต้องยืนหยัดให้หนักแน่นมั่นคง 徒儿更要培养广大的心量，更要懂得时时宽恕别人。我们更要加倍修持，使每年都能加倍的进步。ศิษย์ยิ่งต้องบ่มเพาะจิตใจที่กว้างขวาง ยิ่งต้องเข้าใจการให้อภัยผู้อื่นอยู่เสมอ พวกเรายิ่งต้องบำเพ็ญเพียรให้ทวีคูณ เพื่อให้แต่ละปีสามารถก้าวหน้าในทางธรรมได้เป็นทบเท่าทวีคูณ 我们更要握准人生的方向，更要使生命宁静光明。พวกเรายิ่งต้องกุมทิศทางของชีวิตให้แม่นยำ ยิ่งต้องทำให้ชีวิตสงบและสว่างไสว 我们更要加倍的积德，加倍的培福，全力以赴的修持好自己，要努力参研道学，而且不厌倦，这样明白吗？พวกเรายิ่งต้องสั่งสมคุณธรรมให้ทวีคูณ บ่มเพาะบุญวาสนาให้ทวีคูณ ทุ่มเทสุดกำลังในการบำเพ็ญเพียรตนเองให้ดี ต้องภาคเพียรศึกษาค้นคว้าหลักธรรม และไม่เบื่อหน่าย เช่นนี้เข้าใจหรือไม่ 因为天时才能让大道来普度。ด้วยกาลเวลาฟ้าถึงพร้อม มหาธรรมจึงแผ่ไพศาลโปรดทั่วสากลได้